สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 6 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ก็ช่วงนี้จะได้ยินข่าว การจากไปของ หลายๆคนนะคะ ก็เมื่อวานก็มี คนที่รู้จักก็ แจ้งข่าว มาว่า ผู้ที่เขานับถือเนี่ยค่ะ ก็ได้จากไปซึ่งอายุยังน้อยก็40กว่าเองอะไรเงี้ยนะคะ ก็ เลยได้มีโอกาสคุยกันถึงเรื่อง แล้วพอได้ยินข่าว ถึงการตายของแต่ละคนเนี่ย แล้วเรามีความ คิดอย่างไรบ้าง นะคะ ก็เลย อยากจะเอามรณสติมาฝากค่ะนะคะ มรณสติก่อนอื่นนะคะ มรณะก็คือการตาย การตายเนี่ยมันก็มี3อย่างใช่ไหมคะ แต่ว่าการตายที่ ไม่มี ความดี ไม่มีความเข้าใจถูก เกิดขึ้นขณะนั้น สติก็คือความดีนะคะ ความดีทุกประเภทเลยค่ะนะคะ ก็จะเรียกว่าสตินะคะ หมายถึงขณะจิตที่ดีนะคะ เป็นเจตสิกฝ่ายดี ฟังไว้ก่อนมันก็ยากค่ะ มรณสติเนี่ยก็ต้องหมายถึงอะไรคะ ก็จะต้อง มีความเข้าใจถูก หมายถึงปัญญาค่ะนะคะ ถ้าใครจะระลึกถึงความตาย แล้วก็แต่ละคนก็จะมีการระลึกถึงความตายที่แตกต่างกัน บางคนก็กลัวใช่ไหมคะ <laughs> พอได้ยินว่าตาย เอ้ยกลัวตาย เดี๋ยวจะถึงคราวฉันบ้าง ลองฟังดูนะคะ ดิฉันก็เอาข้อความบางตอนจากการสนทนาของท่านอาจารย์สุจินต์ แล้วก็ ในพระไตรปิฎกด้วยมาฝากนะคะ ค่ะ ถ้าไม่จบจะมีตอน2 บอกไว้กันนะคะ เพราะว่าจะมียกหัวข้อมาน่าสนใจค่ะ และไพเราะมากค่ะ มรณสติคืออะไรคะ การระลึกถึงความตาย ในวันหนึ่งๆเนี่ยเราก็จะได้ข่าว ที่เสียชีวิตไปใช่ไหมคะ เป็นบุคคลที่ทำไมคะ ที่เรารัก เป็นญาติ เป็นเพื่อน เป็นคนที่เคยรู้จัก หรือเป็นคนที่ไม่รู้จัก เช่นเราได้ยินในข่าวหนังสือพิมพ์หรือสื่อต่างๆนะคะ แล้ว ทุกคนระลึกถึงความตายเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกัน ทุกคนก็จะมี คิดต่างกันไปตามที่ตัวเองรู้นะคะ ได้เท่านั้นค่ะ ได้เท่าที่รู้ นะคะ ระลึก ถึงความตายของคนที่รัก ถ้าเรารักคนไหนเนี่ย เวลาที่ต้องพลัดพรากจากไปอะค่ะ ก็ทำให้เกิดความโศกเศร้าเสียใจ นะคะ เพราะอะไรคะเพราะไม่เข้าใจไงก็เลยไม่มีสติ นะคะ ก็ขาดปัญญา ระลึกถึงคนที่ไม่เป็นที่รักหรือว่าคนที่เราเนี่ยเกลียดชังหรือคนที่เป็นศัตรู ความตายของบุคคลเหล่านั้นก็อาจจะก่อให้เราเกิดความทำไมคะ ยินดีใช่ไหม ตายซะเถอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขณะนั้นก็ปราศจากสติ ไม่ใช่ความดีค่ะนะคะแล้วก็เพราะอะไรเพราะว่าไม่มีปัญญานั่นเองนะคะ ระลึกถึงคนที่ไม่ได้เป็นที่รัก ไม่ได้เป็นที่ชัง ขณะนั้นทำไมคะก็เฉยๆใช่ไหมคะแต่ไม่ได้หมายถึงเป็นความดีหรือว่าจะสงบเลยนะคะ แต่ว่าเพราะอะไรคะเพราะว่าขณะนั้นไม่ใช่เป็นมรณสติ นะคะไม่ใช่เป็นปัญญาค่ะนะคะ แล้วระลึกถึงความตายอย่างไร จิตจึงจะสงบสงบก็คือ เป็นขณะจิตที่ดีนะคะไม่เดือดร้อนนะคะ เมื่อระลึกถึงความตายของตนเอง แล้วเนี่ยเป็นยังไงคะก็จะเห็นว่าชีวิตนี้ทำไมคะสั้นมากสมบัติที่มีเนี่ยค่ะ ทำไมคะย่อมจะวิบัติ พร้อมกับการขาดสูญของชีวิตนี้ ซึ่งไม่มีใครที่จะรู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มีข้อความ จากพระไตรปิฎกที่กล่าวถึงระลึกถึงความตาย ที่จะให้เกิดความแยบคายนั้น นะคะเช่น อันเนี้ยสัตละสูตรเดี๋ยวจะเอามาฝากค่ะนะคะ ระลึกถึงว่าชีวิตทั้งหลายไม่มีนิมิต ไม่มีเครื่องหมายให้รู้เลยว่าจะเสียชีวิตลงไปเมื่อไร อย่างไรหรอเวลาไหนสถานที่ใด อาจจะตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาก็ได้ลองคิดดู หรือว่าเกิดมาแล้วมีอายุ10 20 30 50 80 100 200ก็ได้นะคะไม่มีใครสามารถที่จะรู้นิมิตของชีวิตได้เลยค่ะ ว่าจะมีชีวิตอยู่มากหรือน้อยหรือว่าจะยาวนานสักเท่าไหร่ เช่นทุกท่านที่กำลังทำไมคะกำลังได้มีโอกาสฟังอยู่ตอนนี้นะคะถ้าไม่ใช่เป็นความดีมาเนี่ยไม่ได้ฟังนะจะบอกให้ นะคะเพราะว่าได้มีบุญมาแล้วค่ะ เพราะทำไมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นของที่ไม่แน่นอนเลยถ้าจะคิดถึงความไม่แน่นอน จนกระทั่ง สามารถที่จะระลึกถึงความตายให้สั้นเข้าสั้นเข้า ให้ลึกซึ้งขึ้นนะคะลองความตายที่สั้นกว่าอย่างนั้นสิคะจะเป็นยังไง นะคะไม่ใช่อายุยาวอย่างนั้นมันยังยาวใช่ไหมเอาสั้นลงค่ะนะคะสั้นเข้า เช่น มีที่ว่าพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงกับภิกษุทั้งหลายว่าการระลึกถึงความตายชั่ววันคืนวันหนึ่งคืนหนึ่งที่มีชีวิตอยู่ ก็ยังประมาทอยู่ จนกระทั่งระลึกถึงในขณะที่มีชีวิตอยู่พอที่จะเคี้ยวอาหาร 4-5 คำแล้ว กลืน นั้นก็ยังประมาท ประมาทก็คืออกุศล นะคะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็ เห็นไหมมันมีลำดับของ ปัญญาค่ะลำดับความเข้าใจที่ละเอียดลึกซึ้งเข้าไปอีกนะคะ แต่ผู้ที่จะมีความคิด อย่างนี้ได้ก็จะต้องมีปัญญานะคะแต่ปัญญานี้ก็ยังเป็นปัญญาที่ทำไมคะไม่พอค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นการระลึกถึงความตาย เพียง ให้จิตสงบเท่านั้น จิตก็เป็นกุศลสงบค่ะนะคะแต่ทำไมคะ ก็ไม่สามารถที่จะเห็นธรรมะในธรรมะคำนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะเห็นธรรมะในธรรมะ คำว่าธรรมะเนี่ยค่ะแปลว่าสิ่งที่มีจริง แล้วเราจะเห็นธรรมะในธรรมะได้ยังไง ก็ได้ฟังกันบ่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมคะผู้ที่จะไม่ประมาท ไม่มีอกุศลขณะนั้นก็คือรู้ว่าไม่มีเราแล้วจะรู้ได้ไงล่ะ พระผู้มีพระภาคให้ระลึกถึงความตายคือ มรณสติเนืองเนือง ก็เพื่อประโยชน์อย่างเดียวค่ะ คือระลึกถึงความตายชั่วขณะที่ เคี้ยวข้าวคำหนึ่งแล้วกลืน หรือว่าหายใจเข้าออก หายใจออกแล้วเข้า นั่นเป็นผู้ที่ไม่ประมาท ที่รู้อย่างนี้เนี่ยเป็นทำไมคะเป็นแต่ละขณะไง นะคะยังไม่ได้เป็น 4-5 คำอย่างนั้นนะคะหรือจะเป็น1วันหรือ1คืนนี่เป็นขณะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเห็นธรรมะโดยธรรมะโดยสติระลึกรู้ขณะนั้นจะต้องทำไมคะถ้าเป็นขณะก็ต้องรู้ลักษณะสภาพของนามธรรมและรูปธรรม คือรู้สภาพ ธรรมะที่กำลังปรากฏทันทีค่ะตอนขณะนั้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ขณะนั้นก็เกิดสติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริง เห็นธรรมะในธรรมะ ซึ่งเป็นหนทางเดียวค่ะ นะคะ เป็นหนทางดับกิเลสเป็นสมุจเฉทนี่เป็นยังไงคะ นะคะก็เป็นอะไรที่ทรงไพเราะมากค่ะนะคะ ก็มรณสติ นะคะก็อย่างที่เราศึกษากัน ก็จริงๆก็จะเหมือนนี่ไงสมถภาวนากับวิปัสสนาภาวนา ถ้าเราเพียงแต่จะมีสมถภาวนาก็ทำให้จิตสงบต้องมีปัญญาอยู่แล้วค่ะนะคะจิตก็สงบแต่ก็ยังเป็นเรา แต่ถ้าวิปัสสนาก็จะเป็นการภาวนาหรือการอบรมที่จะให้เข้าใจลักษณะสภาพธรรมะและเป็นหนทางเดียว ที่จะไม่เกิดคือดับทุกข์ดับเหตุนะคะ เอาอันนี้มาฝากด้วยค่ะวันนี้สัตละสูตรว่าด้วยลูกศรคือกิเลส พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระสูตรนี้แก่อุบาสกคนหนึ่งผู้เศร้าโศกเพราะบุตรตายด้วยพระคาถาดังนี้ นะคะ ข้อ580ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ไม่มีนิมิตนิมิตคือเครื่องหมายนะคะเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ใครใครรู้ไม่ได้ ทั้งลำบากสั้นนิดเดียว